ชาวบ้านโคกสั้นจัดพิธีแห่นางแมวขอฝนเนื่องจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวและฝนทิ้งช่วงและเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแต่สมัยโบราณเมื่อเข้าช่วงปลายเดือนเมษายนหลังสงกรานต์ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีฝนฟ้าตกลงมาให้ชาวไร่ชาวนาและชาวบ้านได้ชุ่มฉ่ำมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคแต่ปรากฏว่าในปีนี้นอกจากฝนฟ้าจะไม่ตกลงมาแล้วอุณหภูมิยังสูงกว่าปกติทุกปีที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านบ้านโคกสั้นหมู่ที่ 6 ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโดยการนำของนายสมคิดพันน้อยผู้ใหญ่บ้านมีแนวคิดในการนำความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณคือการแห่นางแมวขอฝนโดยเอาแมวมาใส่ในข้องแล้วหามแห่รอบหมู่บ้านโดยให้ชาวบ้านสาดน้ำใส่แมวซึ่งมีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าจะทำให้ฝนตกลงมาได้โดยในครั้งนี้ได้มีการแห่นางแมวไป2หมู่บ้านคือหมู่บ้านโคกสั้นและหมู่บ้านรัชดาป่าจิกในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโดยตลอดเส้นทางของขบวนแห่นางแมวผู้เข้าร่วมขบวนแห่มีการแต่งตัวสวยงามร้องเล่นเต้นรำอย่างสนุกสนานไปตลอดเส้นทางและเมื่อขบวนแห่นางแมวผ่านไปก็จะมีชาวบ้านออกมาสาดน้ำใส่ขบวนแห่นางแมวเพื่อให้เกิดความชุ่มฉ่ำเหมือนฝนตกลงมาซึ่งเป็นเคล็ดในการขอฝนที่นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีให้คงอยู่เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบต่อแล้วยังเป็นการสร้างความรักความสนุกสนานสามัคคีให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย